โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ เซิร์ฟนอกเนาะไม่ใช่เซิร์ฟ NetEase นะครับ ก็แต่ว่าตอนเนี้ยเซิร์ฟ NetEase ยังเปิดทดสอบ beta รอบสองอยู่นะครับผมนะ คลิปนี้มันก็นานนานแล้วนะครับผมนะ ถ้าคุณผู้ชมแบบได้ดูคลิปนี้นะครับผมนะ ก็อยากให้ <laughs> อยากให้คุณผู้ชมระลึกไว้เสมอว่า คลิปนี้ตั้งแต่เปิด beta รอบที่สองของ NetEase นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าล็อบบี้ของเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว skin ตามคำขอของคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะครับผมนะที่ได้ขอมาว่าแบบให้รีวิวชุดจุติหน่อยเห็นผมแบบจุติครบทุกตัวแล้วไง ทุกตัวที่แบบผมซื้อนะเออแต่ว่าบางตัวที่ใช้เซลอร่าซื้อผมยังไม่ได้จุตินะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวชุดจุติของลุงบินนะครับผมนะ William Bill Overbeck นะครับผมนะชื่ออย่างเท่เลยครับผมนะเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับ ก็ perk ของมันเนี่ยผมชอบมากๆเลยสำหรับ Borrowed Time นะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะมารีวิว perk เรามารีวิว skin นะครับ ก็เดี๋ยวผม เอ่อกด skin ชุดเลือดจุติสามให้ดูก่อนนะครับโอเค สีเขียวเนาะมันก็จะเหมือนชุดปกติของลุงบินเลยครับผมแต่ว่าแค่เป็นชุดเปื้อนเลือดเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดูคร่าวๆด้วยครับผมนะ มันก็จะดูแบบเท่ๆหน่อยครับผมนะ ดูแบบขลังอ่ะคุณผู้ชมแบบไอ้นี่เอาเรื่องว่ะชุดจุติสามอะไรเงี้ยแบบมีประสบการณ์เล่นมานานอะไรอย่างงี้ครับผมนะคุณผู้ชม มันก็จะเท่ๆหน่อยครับ ในส่วนของ perk ก็น่าจะตามนี้แหละที่ผมเคยจัดไว้เมื่อนานมาแล้วเนาะแล้วก็รอบนี้ผมจะเอาเป็นกล่องพยาบาลไปเหมือนเดิมนะครับ add-on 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 ไม่เอาไปก็ได้อะก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมโอเคครับด่านไม่เป็นมงคลอีกแล้วฮะคุณผู้ชมทำไมผมชอบเจอแต่ด่านนี้ว่าช่วงนี้เนี่ยกลับมาเล่นเซิร์ฟนอกครับผมนะเอออย่างนี้หนีไปเล่นเซิร์ฟ NetEase เหมือนเดิมดีกว่าเนี่ยเอาเอากระตุกอีกเอาหายยังโอเคทำไมมันเจอแต่ด่านนี้วะกลับมาเนี่ยเนี่ยผมเข้ามาอัดคลิปสองสามตาเนี่ยเจอแต่ด่านนี้ครับผมนะคุณผู้ชม มีคนเอามาหรอวะผมไม่ได้สังเกตตอนเข้าเกมด้วยเนาะเพื่อนเราก็แบบชุดจุติเหมือนกันครับผมคุณผู้ชมอ่าเครื่องเดียวสามคนไปเลยโอเคครับผมเราปั่นไฟก่อนเนาะฆาตกรยังไม่มาเนาะอย่าเพิ่งมานะอุ้ยมาละเสียงแบบนี้ตัวอะไรวะลืมเลยอะเดโมกอร์กอนเหรอใครลุกก่อนแพ้ฮะกูแพ้ก่อนเลยฮะคุณผู้ชมโอ้ยไม่ใช่นี่มันด็อกเตอร์ครับผมนะโอ้ยมันเดินไปไล่ที่นี่เองไล่ที่ก่อนแล้วไงต่อฮะเขาไปแล้วเราก็มาปั่นต่อเท่านั้นเองล่ะอ้าวมันเห็นนะปะโถเอ้ย อย่าบอกนะ ไม่ โอ้โหศาสตร์หลีกเลี่ยงการจุกอ้าวไม่ไล่ผมนี่กลัวผมว่าที่กลัวผมว่าที่เออขอโม้หน่อย ล้อเล่นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกเนี่ยเห็นไหม เครื่องนี้ผมจะเอาให้ได้ อ้าวอ้าวอ้าวทำไมเราเดินตามไม่สุดอ่ะเรากลัวเครื่องนั้นเสร็จขนาดนั้นเลยเหรอไม่มีคนกลับไปปั่นแล้วแล้วบักรอยเท้านี่มันจะอะไรขนาดนี้เนี่ยเฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราบอกต้องล้มไม้แล้วจังหวะนี้เอาเลยปั่นให้เสร็จปั่นให้เสร็จห่วงนักใช่ไหมเครื่องนี้ห่วงนักใช่ไหมห่วงนักใช่ไหม ห่วงนักใช่ไหมปั่นเลยเอาดิเอาดิท้าทายอำนาจมืดนะคุณผู้ชมห่วงนักใช่ไหมปั่นเสร็จเลย แต่เสร็จเครื่องเดียวนะครับผมนะ รวมหัวกันปั่นเครื่องนี้ฮะคุณผู้ชมแต่ฆาตกรก็แบบถือว่าเริ่มเกมได้ดีอยู่คุณผู้ชม อ่าเปิดค้างไว้ ใครอยากเอากล่องไปปั่นก็ตามสบายฮะ จริงๆผมก็อยากเอากล่องไปปั่นแหละแต่ผมกลัวกล่องพยาบาลผมมันหายไงงั้นผมซ่อนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเพิ่งมีคนมาเอาผมหวงของฮะ เดี๋ยวผมเอากล่องไอ้นี่มาปั่นก่อนบักรอยเท้าก็หนำเลยในตานี้นี่ เดี๋ยวผมเอากล่องปั่นไฟมาปั่นเครื่องนี้นะครับผมนะเราค่อยไปเก็บกล่องพยาบาลตัวเอง ปึ๊บอ่า เดี๋ยวเพิ่งมีคนมาเห็นนะปะโทอุตส่าห์เก็บไว้อย่างดี เดี๋ยวผมปั่นไปก่อน เพื่อเราโดนไปแล้วเสาแรกผมน่าจะไปช่วยน่าจะโอเคที่สุดนะครับผมนะโอเคสวยเพื่อน นี่ไปซุ่มปั่นเครื่องไหนกันวะเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนมี Borrowed Time นะครับผมนะ อ้าวชิบหายแล้วมาทางนี้ปะเนี่ย โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นก่อน ผมต้องสะบัดให้หลุดก่อนไม่งั้นเดี๋ยววุ่นวายแน่ใจเย็นใจเย็น มี Borrowed Time มี Borrowed Time มีคนไปช่วยแล้วเหรอ มัน trade เลยเหรอวะ แย่แล้วคุณผู้ชม ตอนนี้น่าจะแบบ น่าจะตรึงแล้วครับผมนะดูจากลักษณะแล้ว โอ้ยโอ้ยระเบิดเลย ผมปั่นระเบิดนะครับผมนะไม่ใช่ skill ฆาตกรฆาตกรนะครับผมนะ มาหาผมหน่อยดิฆาตกรน่ะ ต้องไปช่วยเพื่อนไม่ได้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 เพราะว่า ไม่รู้ว่าฆาตกรเป็นยามหรือเปล่านะครับต้องไปดูก่อนโอเคไม่เป็นนะสวย สวยละ สวยแล้วฮะอย่างงี้อือหืออุตส่าห์ชมไม่เป็นยามฮะ โอ้โห ไอ้นี่ แย่แล้วฮะแบบนี้ อุ้ยโอ้โห มีบอลลไทม์นะจ๊ะ แล้วมันจะมาเดินติดกูหาพระแสงเลเซอร์อะไรครับเนี่ย โอ้โห มองไม่เห็นเลยฮะผมก็ว่ากูเดินไม่ไปวะน่ะ ตายนะฮะผมมีลูกเองอยู่ ฆาตกรแม่งแคมป์ฮะคุณผู้ชม เพื่อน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 อย่าล้มหมดนะ ไม่ดีนะไม่ดีนะ อย่านะอย่านะ ไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นอ๋อ มันจะมาแล้วเร็วเพื่อนเสร็จยังเนี่ยแตะแตะเอา ไปดิไปไปไป ต้องเปไม้แล้วจังหวะนี้ไม่ได้ไม่ได้ มานี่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  มึงเฝ้าเหรอ ใส่แคมเหรอ มาดิมาดิ เดี๋ยวจะเปไม่ให้หยุดเลยไม้เนี่ยเดี๋ยวคอยดู
Easy.
มึงตลกเหรอขำเหรอ ล้มไม้แล้วเว้ย มาดิ มาดิผมจะล้มแล้วเฮ้ยกระตุกอ่ะเฮ้ยไอเวนโอ้โหอ้าวรอดซะงั้นนะอ่ะผมว่าไม่รอดแล้วแบบเนี้ย เนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้มันกระตุกตอนเนี้ยดูดิคุณผู้ชมดูเกมดิมันกระตุกอะไรตอนนี้เนี่ย ตอนอื่นไม่กระตุกฮะมันกระตุกตอนผมจูกฮะนี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้ไม่งั้นผมเล่นได้แล้วเมื่อกี้มันกระตุกอะ ค้างภาพหน้าจอคุณผู้ชมเห็นไหมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนั่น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  โอ้ตีซ้ำด้วยได้ได้ได้เฝ้าลงตีซ้ำบ่ มาดิมาดิ ต้องปั่นไฟไปก่อนฮะตอนนี้ มีคนปั่นอยู่สองเครื่องมั้ง ถ้าปั่นสองเครื่องนั้นที่สองคนนั้นปั่นอยู่เสร็จก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมนะ ตอนนี้เกมค่อนข้างสูสีฮะ โอ้ไอเวนเอ้ยซ้ำกูอีกแล้ว มาไม่ทันนะคุณผู้ชม กูตายฮะแบบนี้กูตายฮะ โดนเสาสองฟรีเลยว่ะ แบบนี้เรียกว่าแคมป์นะไม่โซไม่โซนนะครับผมนะ แบบนี้ไม่โซนแล้วฮะกลับมาขนาดนี้ เออเออมาดิโดนปั่นไฟกดดันไปดิแต่ผมเนี่ยจะตายแล้วครับผมนะคุณผู้ชม อันนี้โซนเสาครับไม่โซนเครื่องฮะผมพูดแค่นี้แหละถ้าคนจะบอกว่าโซนนะ มันต้องมีคนมาช่วยผมแล้วล่ะผมจะตายแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้โหกลับมาอีกแล้วดูดิโซนเสาผมบอกแล้วฆาตกรน่ะ โอ้เพื่อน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 ไม่สนใจกูเลยเหรอเพื่อน เพื่อน มาช่วยหน่อยก็ได้ มาเทรดให้หน่อยดิ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมโซนเสาชัดยังคุณผู้ชมชัดเจนยัง ผมจะตายแล้วช่วยหน่อย บอลเราทำสวย ต้องยัดไม้มันก่อนครับผมนะ แย่แล้วครับผมไม่มีแทงหลังด้วย ช่วยด้วย ไม่ไม่มึงต้องบอกให้กูสิ โอ้ยไม่บอกมันย่ออะไรเนี่ยเบิร์ดกระโหลกดีไหมเนี่ยคอเด็ดเนี่ย มาส่องอะไรแล้ว โอ้ ไม่บล็อกเลยวะมายืนดูเนี่ยเดี๋ยวใส่หน้ามาเลยเดี๋ยวใส่เดี่ยวกับฆาตกรก่อนเดี๋ยวก่อนนะโอ้โห มึงมายืนดูไม่ช่วยเลยบอกให้บล็อกให้สักทีดิ ไอ้ห่านี่ก็เล่นกูจังเลยเดี๋ยวเล่นแม่งนะเดี๋ยวก่อนนะเล่นเดี๋ยวเนื้อเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ตายเลยโอ้โห ไม่ยืนดูหาประแสงเลเซอร์อะไรมันไม่ได้ยืนนะมันนั่งไม่ไอ้คอเทเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจำชื่อก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าเล่นเดอะเนิร์ดเจอนะจะฟาดไม่ให้ยั้งเลยฮะ ให้ร้องไห้หาแม่เลยเดี๋ยวก่อนนะ อย่าให้เปิด God Mode นะ อืมได้เลยฮะผมบอกเลย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างฮะผมไม่ได้หัวร้อนนะครับเกมนี้ผมเล่นชิวๆฮะ เฮ้ย ก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ครับผมการรีวิว skin ลุงบินฮะ ก็ skin เปื้อนเลือดฮะเล่นในเกมก็โชกเลือดเลยฮะ ฆาตกรน่ะเดี๋ยวได้โชกเลือดแน่ครับผมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอแน่ไอ้คอเด็ดด้วยระวังตัวไว้เดี๋ยวก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพยังไงขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลย อยากให้รีวิวตัวไหน skin ไหนหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์คอมเมนต์บอกลิ้นพันเลยครับคอมเมนต์บอกผมคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับ